สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นอีกองค์หนึ่งที่พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์อาจารย์ใหญ่นะ สำหรับ ไว้เป็นที่ศึกษาดูเนื้อด้านใน องค์นี้เป็นพระในยุคปลายนะเพื่อนสมาชิกนี่ดู ดูลักษณะ การ หลุดการแตกแล้วก็ดูเนื้อด้านในนี่ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงแล้วนะ องค์ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหา ประกบเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ แต่ว่าองค์นี้ ตรงที่แตกหักหลุดออกไปเนี่ยพ่อใหญ่มหายัง ให้เนื้อเปิดออกอย่างนี้เผื่อว่าจะนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดู อย่างเช่นวันนี้นะพ่อใหญ่มหาก็จะนำองค์นี้มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูดูเนื้อใกล้ๆเป็นยังไง เนื้อสมเด็จวัดระฆังอะนะ พ่อใหญ่มหาก็เทียบเคียงอ้างอิงจากสมาคม ที่พ่อใหญ่มหาได้ไปศึกษา แล้วก็เข้าคอร์สอบรมกับครูบาอาจารย์หลายท่านนะ จึงจัดได้ว่าองค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยทีเดียวนะ ตรงที่เป็นเนื้อเนี่ยตรงนี้เราเห็นเป็นเนื้อเนื้อเหมือนเหมือนรอย เหมือนรอยขูดรอยคูดเนี่ย พ่อใหญ่มหาขูดคูดเอา เนื้อไปเข้าห้องแลบนะ เพื่อจะดู มวลอายุนะ องค์นี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดปี ทันยุคนะยุคปลาย ถ้ายุคต้นสองร้อยปียุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีถึงหนึ่งร้อยหกสิบปีนะ อันนี้ร้อย หก หกสิบปีหกสิบแปดปีโดยประมาณนะ ก็ถือว่าเป็นพระในในยุคปลายแล้วนะเนี่ย แต่ตรงเนี้ยคือหัก หักไปดู เพื่อที่จะดูเนื้อด้านในนะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะได้เห็น ว่าเนื้อด้านในสมเด็จวัดระฆังเป็นยังไงเราเห็นแต่เนื้อด้านนอกใช่ไหมอย่างองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกดู ดูขอบข้างเขาเป็นไง เนี่ยขอบข้างเขาก็จะมี เนี่ยโอ้โหรูพุนเลยนะมีบ่อน้ำตา เนี่ย หลุมดวงจันทร์ ดูพระพักเนี่ยเป็นเมล็ดพริกไทย นะเป็น พระในยุคปลายนะพระพักเนี่ย จะคล้ายกับเมล็ดพริกไทยก็มี เหมือน เรียกว่า พิมพ์ แต่ละพิมพ์ก็จะมีพุทธศิลป์ต่างกันไปอย่างองค์เนี่ยเนี่ยพระพักเหมือนเมล็ดพริกไทย บางองค์ก็ผลมะตูมเลยนะพระพักมนกลมเหมือนก้นบาทเลยบางองค์ก็ โอ้เป็นข้าวหลามตัดเป็นสี่เหลี่ยมมาเลยนะก็มีนะเพื่อนสมาชิกอย่างองค์นี้ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกเห็นไกลๆก็จะงงๆอยู่อย่างเงี้ยว่าเนื้อเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าดูใกล้ๆกล้องขยายสิบเท่านี่จะเห็นชัดนะนี่ให้ดูเต็มองค์ไว้ก่อนนะ ไอ้ที่แตกหักหลุดไปเนี่ย จงใจนะอยากจะหักพิสูจน์เนื้อด้านในเป็นองค์อาจารย์ใหญ่นะ เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากรู้ว่าพ่อใหญ่มหาพิสูจน์ยังไงหักยังไง search ดูได้นะในช่องมหาส่องพระบ้านท่าน อยากรู้เรื่องอะไรท่านพิมพ์ข้อความนั้นเข้าไปดู เห็นหมดเลยนะ พ่อใหญ่มหานี่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ พิสูจน์เนื้อพระสมเด็จนะ ดูเนื้อนี่โอ้โหเนื้อนี่ เนื้อนี่หนึบนะเนื้อนี่หนึบนะองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูสิครับ ถามว่าพ่อใหญ่มหาเสียดายพระไหมที่ พิสูจน์ดูอย่างเงี้ย คือ คุ้มค่านะเพื่อนสมาชิก เรา เหมือนเรา อุทิศร่างกายเราให้นักศึกษาแพทย์ได้พิสูจน์ ผ่าเจาะดูแล้วก็เอามารักษาผู้คนต่อไปนะ พ่อใหญ่มหาติกติว่าอยู่เราก็เป็นครูเป็นอาจารย์ตายไปร่างกายแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ อุทิศร่างกายให้กับสภากาชาดไทยไปแล้วนะ นั่นแหละนักศึกษาแพทย์เขาเก่งเขาเขาได้ผ่าพิสูจน์ศพคนดูจริงๆเหมือนเราอยากจะเก่งพระสมเด็จเราก็ต้องหักดูพิสูจน์ให้เห็นนะอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิก ให้ให้เราได้เห็นดู ดูตรงที่พ่อใหญ่มหาหักออกงี้นะ ดูเนื้อสิโอ้โหแบบ เพื่อนสมาชิกดูเนื้อนะ นี่เห็นไหม เนี่ยดูเนื้อพระสมเด็จสิครับ ผงพุทธคุณผงมหาราชเนี่ย แค่นี้ก็แบบโอ้โหขนลุกขนพองแล้วนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำ ออกขมิ้นลงก็เหลืองนะองค์นี้เพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเนื้อด้านในนะเพื่อนสมาชิกดู เดี๋ยวจะมีอีกองค์หนึ่งมาให้ดูอีกนะว่า องค์เนี่ยสีผิวท่านเป็นอย่างนี้ด้านในก็เป็นอย่างนี้นะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่นี่ด้านนอกสีผิวท่านเป็นอย่างนี้นี่ เนี่ยด้านนอกสีผิวเป็นอย่างนี้ เนี่ยด้านในสีผิววรรณะท่านเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยงดงาม เนี่ยความสวยความงาม เนี่ยงามคนละแบบเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนื้อหาวันหน้าก็เป็นแบบนี้ นี่คือที่พ่อใหญ่มหาเจาะแล้วนะ เนี่ย ดำๆนี่ก็คือ เกสรดอกไม้หรือแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดกรวดเม็ดเทาเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ย ไปยืนนำองค์นี้ไปยืนส่อง พิสูจน์กลางแดดเนี่ยนะโอ้โหระยิบระยับเลยนะเพื่อนสมาชิก ปูนเปลือกหอยนะ ที่บดให้ละเอียดแล้วเนี่ยโอ้โหส่องกลางแดดเขาเนี่ยระยิบระยับเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วนะ เรามาดูด้านเนี่ยคือพระพักตร์ท่านเห็นไหมครับ ที่เราเห็นเป็นอันนี้ดินโป่งไม่ใช่พระซุ้มกอนะเพื่อนสมาชิกนี่ แดงๆนี่เรียกว่าดินโป่ง ดู เห็นไหมครับแคลไซต์ขึ้นขาวๆรอบ เนี่ยรอบ แร่ธาตุกายสิทธิ์เม็ดนี้นะ งามนะ งามแท้ เนี่ยพระอุระเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนื้อนี่ใส เนี่ย อันนี้เรียกว่าแร่ธาตุ แร่ธาตุกายสิทธิ์เห็นไหมครับเนี่ย ความงาม นี่เราก็จะเห็นเป็น พื้น ด้านใน ซุ้มเรือนแก้วเนี่ย ม้วนหดเข้าไปเลยนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อนี่ม้วนหดเข้าไปเลยนะ เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์นะ เนี่ยมวลสาร เนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดกรวดก้อนกรวดก้อนเทาเห็นไหมเพื่อนสมาชิกดู เวิร์กนี้นะเห็นไหม ก้อนมวลสารเขาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะ เห็นไหมเนี่ย นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะ หลายท่านก็อาจจะชอบนะชอบผิวละเอียดผิวไม่ละเอียดผิวสะอาดผิวไม่สะอาดนะ แล้วแต่ บางคนชอบนี่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำ ฉ่ำนวล เนี่ยแคลไซต์นี่ขึ้นปกคลุมแล้วนะ ความฉ่ำนวล เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับดูความงามของท่านสิครับโอ้โห คุณพระคุณเจ้าเลยนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลัง หลังนี่หลังตุ๊บตับเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ แน่นฉ่ำ เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ อย่างนี้จัดว่าเป็นเนื้อที่ฉ่ำ ฉ่ำนวล เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับในความฉ่ำนวลของเนื้อพระสมเด็จเนี่ย ดูแต่ละจุด งดงาม งดงามจริงๆนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ แคลไซต์อนาโคไนนี่หาที่ติไม่ได้เลยนะ ปกคลุมสวยงาม ฉ่ำนวลจริงๆเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดเทา เราดูด้านหลัง เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับดูดูเม็ดแดงเม็ดดำสิครับ นี่คือเม็ดเม็ดดำนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะดูด้านหน้า ดูด้านหน้า ดูด้านหลังและดูด้านข้างนี่โอ้โหเม็ดฟ้านะ อันนี้เรียกว่าดินหลักเมือง ดินหลักเมืองนะครับ เม็ดดำเม็ดแดง ดินหลักเมือง ที่เราเห็นเขียวๆด้านในนี่คือ เป็น เม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย บ่อน้ำตาด้านในบ่อน้ำตาจะมีเม็ดแดงแล้วก็เม็ดหยกเขียวๆนี่นะ งาม งามหาทิฏฐิมิได้เลยนะเพื่อนสมาชิกถ้าความเป็น ศิลปะของมวลสารนะ องค์นี้มวลสารลอยเลยนะเพื่อนสมาชิกดูเราดู เราดูขอบข้างดูทุกจุดนะ เราดู ดูด้านหน้าดูด้านหลังนะดูด้านข้าง ดูให้ครบนะ งดงามสวยงาม ดูแต่ละจุดเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาองค์นี้เรียกว่าองค์องค์อาจารย์ใหญ่นะ เพื่อนสมาชิกนี่ องค์อาจารย์ใหญ่ ดูพระอุระท่านนี่โอ้โหฉ่ำนี่คือพระอุระท่านนะ เนื้อนี่แบบชอบเนื้อท่านนะองค์เนี้ย แห้งแกร่ง สวยงาม ดู เหล็กไหลเพลิงนะเพื่อนสมาชิกนี่เม็ดดำ และธาตุกายสิทธิ์ในเหล็กไหลเพลิง เวลาเราดูพระสังเกต เราก็ศึกษาอย่างนี้เลยครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยมวลสารก็แตกต่างกันออกไปนะ ดังนั้นเราเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ดูชมพิจารณาหลายๆรอบนะ เพื่อนสมาชิก ทุกท่านก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ